สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นเกม Stranded 2 ใน Multiplayer นะครับ ก็เป็นเกม แนวเอาชีวิตรอดในหมู่เกาะนะครับ ก็ สิ่งที่ต้องมีอย่างแรกนะครับ ก็คือฮามาชิครับ ฮามาชินี่เป็นตัวสำคัญนะครับ ก็เล่นแลนเหมือนกับ Minecraft อะไรพวกเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเราไปตัดฉากไปดูในเกมเลยนะครับ ต่อมาก็มาเข้าในเกมนะครับ พอเข้ามาเกมปุ๊บ ก็กดที่ Multiplayer นะครับ ส่วนคนที่สร้างห้องก็เลือกที่ Create Game นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตั้งชื่อห้องนะครับ Server Port นี่ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ อันนี้ก็คือเลือก map นะครับ เราสามารถเอา map มาใส่ก็ได้นะครับ หรือจะอะไรก็ได้ที่เลือก map เลือก map อ่ะ nick map Server password จะตั้งก็ได้นะครับ ไม่ตั้งก็ได้แล้วแต่ Player Limit ก็คือคนที่ อาจจะเข้ามาในเซิร์ฟของเรานะครับ ก็ตั้งเป็น 4 ไป ก็ พอตั้งอย่างนี้ปุ๊บ เราก็มาติ๊กถูกตรงติ๊กกากบาทสีเขียวตรงที่ create game นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกไป บางคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ยทำไมมันเป็นหน้าต่างอย่างนี้แล้วกูเข้าเกมไม่ได้ เราต้องรอเพื่อนเข้ามาคนนึงก่อนนะครับ แล้วให้เพื่อนกดเป็นติ๊กถูกอย่างนี้ เราต้องกากบาทไว้ก่อนนะครับ แล้วเพื่อนก็ติ๊กถูกไว้ปุ๊บ เรา พอเพื่อนจะบอกว่า ready หรืออยากเล่นแล้วก็กดติ๊กถูกไปแล้วมันก็จะโหลดเข้าเกมนะครับ ส่วนคน จะเข้าก็กดที่ LAN นะครับ พอเราสร้างห้องปุ๊บเราก็จะเห็นห้อง หลายห้องของเพื่อนเรานะครับ ถ้าเพื่อนเยอะสร้างห้องเยอะก็จะเห็นห้องเยอะนะครับ ก็ วิธีเล่นก็ง่ายๆนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับใครอยากได้ตัวเกมนะก็เดี๋ยวจะใส่ไว้ที่ใต้ description ไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะแคสให้ดูนะครับถ้าว่างๆ